เด้อ อู้ยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านหมู่ข่อยนั่นข้าวซุข่อยได้เลียกาข้าวเด้บ้านตุเจ้าเป็นคือหมู่ข่อยบ่ หมู่ข่อยได้เลียกาข้าวน่ะหลานข่อยเด้นี่บ่แม่นลูกข่อยหลานข่อย แต่ย้อนได้ย้อนเด้พี่น้อง โอ้ โอ้ย
มันไผ
ปาด
เข้าหมดล่ะ
ข้าวเบิด ทกในใส่ข่อยเมื่อ <laughs> หมู่เจ้าได้ยินบ่พี่น้องแมวบ่ตื่นแมว <laughs> เอาบ่เป็นหยังมันสิเป็นหยัง
มันเป็นบ้านี่
บ่หัวจั่งใดเนาะเบิ่งเขาเจ้าตื่นกันเนาะเป็นตาอยากหัวคือหยังนี่เนาะข้อยก็หัวซั่นตั่ว เออนั่นเห็นบ่เฮ็ดดีบ่พี่น้องหลานข่อยเฮ็ดดีดี
สิถ่ายอั่นคลิปเรียวกันนะ
หลานข่อยเฮ็ดเฮ็ดหลานข่อยเก็บกากข้าว เงยหน้าแหน่มันสิตาตูบเด้น่ะอุ้ยไม่น่าเงยหน้าเลย <laughs> ทำไมตาเป็นแบบนั้น
อันที่ถามมันได้บ่
<laughs> ตาเป็นอะไรกับยาย
ตาเป็นผัวยาย
<laughs>
ลูกคือว่าเราสิมา พี่น้องเอ้ยลูกสาวข่อยได้ย้อนบ่ เก็บกากข้าวน่ะพี่น้อง อืม เป็นน้อเฮ็ดหยัง
เก็บกาเขาจ้า
โอ้ย ผู้สาวซ้ำหน่อยเด้พี่น้องใบไม้ร่นกับหัว
ยาย
กำลังเป็นสาว
เจ็บแขวจ้า
ยามมื้อเช้าแม่ใส่อั่น แม่ใส่อั่นหุงข้าวเราได้มาเจ็บยามมื้อเช้าเราก็เลยเจ็บยามมื้อแลงพี่น้อง อืมเอาเอาไปเก็บลงคลิปเดียว
มืดจ้ะนะ
อะไร
เจ็บเลยเจ็บเลยลูก บาดแจ้งบาดมืดเด้พี่น้องเอ้ยเจ็บอันทายยามมื้อคืนเนาะ
สิจ่ายยามเราล้างถ้วยสิจ่ายเอาลืม
เออแม่นอยู่
โอ้ยตุกสุบ่สั่งอันนี้บ่
ฟัง แต่ว่าสบู่สีส้มนั่นจักสิไปสั่งไสคือสิได้
สบู่สีส้ม
นี่มันออก
มันเป็นจั่งใด
นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ เป็นน้อยยับไปนี่ นี่แม่ ก้อนละห้าบาท เอาบ่
อิหยัง
สบู่เด็ดต่อ
บ่
บ่ดีบ่
เจ้าบ่อีหลีเติบมันบ่มีของแท้เด้
บ่
อืม
อ๋อ บ่
ครับ
สบู่ได้ตัวแบบนี้
อืม ต่อไป
เป็นตาแล้วบ่จ้าเรียกกะข้าวมื้อนี้จ้า ตาแล้วบ่ค่ะ
มื้ออื่นก็บ่แล้ว
ลองสั่งเบิ่ง
มื้ออื่นก็บ่แล้วบ่ลองสั่งเบิ่งเอาจัก เอาจัก
จักแพ็คหนึ่งนี่มาปั่นกัน
บ่ให้เลาลองสั่งมาใช้เบิ่งมันสิเป็นฟองบ่
มันเป็นแพ็ค อันมันเป็นแพ็ค เราส่งมาอีกคนมันเป็นไผ
<laughs>